เอ่อของผมชื่อจริงก็คือชื่อเต็มๆเป็น Tenzin Thoesam นะครับผมอาจารย์ครับ ก็ผมมาจากเมืองทิมพูซึ่งเป็นเมืองหลวงของภูฏานนะครับ
ครับ
ก็การการผมจบ high school ที่ภูฏานตอนปี สองพันห้า ครับอาจารย์ ก็คือโรงเรียนก็ชื่อยังจินพูครับผม
ครับ
ก็ตอนนั้นก็สอบได้ดีครับคะแนนได้ดีอยู่ครับผม ก็เลยได้ทุนไปเรียนต่างประเทศครับอาจารย์ ก็พอดีมีทุนของการเรียนแพทย์ก็คือให้เรียนแพทย์ที่ประเทศเช่นคิวบาศรีลังกา อินเดีย แล้วก็ประเทศไทยครับอาจารย์
ครับ
แต่ว่าก็คือผมกับพ่อแม่ก็ตัดสินใจว่าเมื่อก่อนก็มาที่ไทยแล้วก็ชอบไทยมากกว่า ก็เลยอยาก
อืม
มาที่ไทย แล้วก็พ่อแม่ก็บอกว่าที่ไทยก็สมมุติว่าไปเรียนก็เรียนต้องเรียนภาษาด้วย ซึ่งเป็นประโยชน์ด้วย แต่ก็อาจจะแบบ ช่วงแรกๆอาจจะรู้สึกลำบาก แต่ว่าคุณก็จะได้ภาษาหนึ่งภาษาเพิ่มนะครับ ก็เลยก็เลือกตอนนั้นตอนที่มาที่ไทยครับผม ก็ที่มานเรศวรก็เป็นจากทุนของภูฏานเป็นหลักครับผม เขาก็ส่งเรียนที่นเรศวรครับอาจารย์
ครับผม
ก็ช่วงแรกๆตอนไปตอนมาเรียนนี่คือภาษาที่แบบรู้สึกยากนะครับพูดตรงๆครับอาจารย์คือเพราะว่ามาจากแบบมาจากภูฏานมาที่พิษณุโลกตรงๆ แล้วก็สื่อสารแบบภาษาภาษาไม่ได้เลยใช่ไหมต้องใช้อังกฤษแล้วก็ <laughs> ยากมาก ตอนนั้นแบบการกินแบบไปเที่ยวอะไรก็ยากอยู่ครับผมแต่ว่า
ครับ
ตอนที่เข้ามาที่คณะมนุษย์ครับผมก็เรียนภาษาช่วงแรกเป็น basic ครับการเขียนแบบกอไก่ขอไข่นะครับ แล้วก็การฟังการพูดการอ่าน แต่ว่าค่อยๆครับเป็นทีละ step แต่ว่า จำได้ว่าเรียนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์แต่ว่าไม่เคยเรียนแบบ
อืม
ไม่เคยรู้สึกว่าแบบตอนที่เรียนว่าแบบมันแน่นมากครับผมมีแบบพักผ่อนบ้างครับผมอาจารย์ก็พาไปข้างนอกให้แบบชมบรรยากาศข้างนอกในมหาวิทยาลัยนะครับก็คือการเรียนก็แบบเป็นจาก learning แบบ experience ด้วยครับไม่ใช่แค่แบบ
อืม
อยู่ใน classroom ตลอดเลยครับผมซึ่งไม่เคยรู้สึกว่า stressful ก็คือดีครับผม จำได้ว่าค่อยๆเพิ่มเป็น step ครับผมจำได้ว่ารู้สึกเหมือนเรียนเป็นทั้งหมด แปด เดือนครับผม เริ่มจาก basic แล้วก็ค่อยๆเป็น medium แล้วก็รู้สึกว่า advanced ครับผม ก็คืออันดับแรกก็คือการมีภาษาทำให้ผมเรียนต่อได้ครับผมซึ่งเป็น
อืม
เอ่อเรียนด้านของฉุกเฉินได้ครับสมมติว่าผมไม่มีความสามารถในด้านของภาษาฉุกเฉินนี่แทบจะคงจะเรียนไม่ได้ครับผมเพราะว่า ต้องสื่อสารกับคนไข้เร็วมากแล้วก็ต้องตัดสินใจให้ทันทีซึ่งถ้าพูดไทยไม่ได้ก็ทำไม่ได้แน่นอนครับซึ่งอาจวันนี้อาจจะไม่ใช่เป็นหมอฉุกเฉินครับอันดับแรกนะครับ สองก็ตอนนี้อยู่ในเครือ บี ดี เอ็ม เอส ครับผมแล้วก็เรื่องของก็ตอนนี้ก็คือทำงานเป็นหมอแล้วก็ทำงานในด้านของสายบริหารด้วยนิดๆครับผมอาจารย์ครับผมก็พยายามดูก็จะเข้าประชุมกับพวกอาจารย์ทั้งหลายอยู่ครับผมแบบบางทีก็จะมี ซี อี โอ ของเครือก็มาแล้วก็ทำให้แบบผมสื่อสารได้ผมมีความมั่นใจในความคิดของ ความคิดเห็นของผมผมก็จะสื่อสารได้ครับผมสมมุติว่าผมพูดไทยไม่ได้ก็ทำอันนี้ไม่ได้ด้วย แล้วก็ทุกวันนี้ก็คืออยู่ปากช่องเลยรู้สึกแบบ สื่อสารตอนนี้แบบรู้สึกแบบความคิดเห็นสื่อสารได้รู้สึกเหมือนเป็นคนไทยมากกว่าครับผมก็คือ ไม่เคยรู้สึกว่าแบบมันเป็นตอนนี้เป็นลำบากก็คือเอาเป็นว่าทุกวันนี้ก็อาจจะพูดไม่ชัดนะครับอาจารย์แต่ก็ รู้สึกแบบใจทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหมือนคนไทยครับผมก็เลยแบบ ผมว่าผมภูมิใจที่ได้เรียนจากคณะมนุษย์ครับผมอาจารย์ ก็คืออยากสำสำหรับคนที่สนใจด้านของภาษานะครับก็คืออยากแนะนำว่าก็คือช่วงแรกๆอาจจะรู้สึกลำบากหน่อยก็คือการเรียนภาษาซึ่งมันก็เป็นเอ่อไม่ใช่เป็นอุปสรรคตามเหมือนที่ผมบอกครับถ้าเราตั้งใจเรียนแล้วก็รู้สึกว่าแบบมั่นใจว่าเราจะทำได้ทำได้ครับผมแล้วซึ่งการเรียนภาษานอกจากภาษาที่เราคุ้นคุ้นเคยอยู่ก็คือมันเป็นประโยชน์ตลอดเลยครับผมไม่ใช่เป็นข้อด้อยครับผมก็เป็นก็คือได้ประโยชน์เป็น multilingual ซึ่งเป็นดีดีมากอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่อยากเรียนภาษาก็แนะนำเป็นคณะมนุษย์เลยครับผมเพราะว่าบรรยากาศตามที่บอกมันพิษณุโลกอยู่อยู่ในแบบพื้นที่ที่มอนเรศวรอยู่ในพื้นที่ที่แบบดีมากเลยครับผมบรรยากาศก็คือสิ่งแวดล้อมที่รอบตัว ก็ดีเลยครับผมไม่มีความเอ่อเสียงรบกวนทำให้แบบเราสมมติว่าตั้งใจเรียนเราก็ excel ได้เราก็จะแบบ เอ่อทำให้แบบชีวิตเราดีขึ้นครับผมภาษาก็จะเรียนได้เข้าใจวัฒนธรรมไทยเข้าใจแบบคนไทยใช้ชีวิตกันยังไงบ้างก็คือดีอยู่ครับผมอาจารย์